สวัสดีครับผมเซลอาทิตย์นะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดนะครับ สงกรานต์เนาะ15 เมษายนปี64นะครับ เป็นวันหยุดยาวครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง วิถีชาวบ้านนะครับเป็นการ คล้องขี้กะปอมครับพี่น้องนี่กำลังพากันขับรถ เลาะไปเรื่อยๆนะครับเบิ่งนำต้นไม้ นะครับกับทีมงานผมสองคน นะครับ ทีมงานอีสานบ้านทุ่งครับผม ครับแต่แดดแน่จังน้อยครับฮ้อนแดดครับพี่น้อง นี่แหละครับ ทีมงานอีสานบ้านทุ่งเฮานะครับ มื้อนี้ก็ นี่แหละครับวันหยุดว่างๆนะครับ กำลังคล้องกะปอมกันอยู่ครับหุ่นเลียนขึ้นสูงแล้วครับตัวนี้ รุ่นโยสิได้บ่เนาะพี่น้องเนี่ย ครับพี่น้องได้มาแล้วครับอีกตัวหนึ่งครับเนี่ย ฝีมือผมเองครับเนี่ย โอ้ส่วนที่ได้เนาะตัวนี้เนาะยากครับ
ว่ามีแต่รุ่นนี้เดี๋ยวเฮาใส่งาน
โอ้ยเมื่อยแล้วพี่น้องตัวนี้ ยางตายออก <laughs> ตอนแรกว่าจะปีนต้นไม้ท่านพ่อว่า
ลงมือแล้วดักนับดักก็บ่อยตัวลงแท้ๆอะไรนี่ว่าซั่นดอก
สีเงียบๆแน่จักน้อยนะครับ กำลังทีมงานกำลังคล้องอยู่ครับตัวนี้ ไปใส่น้อบาดนี่เห็นบ่เนาะ เขาแรงขึ้นไปพูดแล้วครับพี่น้อง ขึ้นไปงาไม้แล้วครับ ต้องใส่ฝีมือนะครับนี่ ใส่ความพยายามแล้วก็ใส่ฝีมือนะครับ ครับพออีกตัวหนึ่งแล้วครับผม โอ้นี่ครับได้แล้วครับพี่น้องเบิ้งเอาบาดเนี่ย เบิ้งเอาครับเนี่ยดิ้นพวดพวดด้วย โอ้ของแท้ครับของแท้
โอ้ยบางนึงเก็บบ่ได้นี่ก็ได้
นี่ เกือบแม่นบ่ได้แล้วพ่อเนาะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ นี่แหละครับวิถีบ้านๆเนาะวิถีชาวบ้านนะครับคล้องกะปอมครับกับทีมงานอีกสองคน นะครับ กับปิยะใจนะครับ ครับ ได้แล้วอีกตัวหนึ่งโอ้หมานอยู่ครับมื้อนี้ อีกตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้องเนี่ยโอ้นี่ครับนี่ครับนี่คล้อง
ฝีมือผู้คนไทยนั่นล่ะ
ครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เป็นขี้ปอมกาแหล่เนาะตัวนี้เนาะนี่ บ้านเฮาเอิ้นขี้ปอมกาแหล่ โอ้ ครับครับเดี๋ยวไปต่อครับพี่น้องบ้านนี้ ครับผม นี่แหละครับไปมื้อเช้านี่แหละครับ โอ้ยหายากไรพี่น้อง ได้อยู่ประมาณ 4-5 ตัวนี่แหละครับพอได้ลาบอยู่ ครับเมื่อยแหละ
ลาบกินบ่เบิดหรอกครับ
ลาบกินบ่เบิดดอกพอแล้ววะ ครับ
อ่ะเอาละไปนั่น